ค่อยค่อย วน จับเรือไว้ จับเรือไว้ ค่อยค่อย วน จับเรือไว้ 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 แม่เกาะไว้ ชนกำแพงเดี๋ยวมานี้ก่อนเดี๋ยวที่ละคนนะเดี๋ยว มานี่ก่อนมานี่ก่อนพี่รับของให้ผมก่อนนะเดี๋ยวพี่เกาะตรงนู้นก่อนนะเดี๋ยวให้แม่มานี่ก่อน บอย เดี๋ยวให้พี่ค่อยๆเอาแม่ พี่ไปตรงนู้นแล้วแม่มากระเถิบมาตรงนี้ แอนเข้ามาช่วยอีกลำหนึ่ง เป็นนาทีชีวิตนะครับ พี่บิน ไปอยู่ตรงนู้นเลยครับ3 4นะครับพี่บิน นะครับทุกคนกระเด็นระเนระนาดเลยครับกระจัดกระจายไปคนละที่คนละทางเรือประสบอุบัติเหตุครับชน รั้วตรงนี้ครับมีเรือหักรั้วหักอยู่ นะครับ มีรั้วตรงนี้เราไม่รู้นะครับเครื่องไปฟาดเรือปั๊บก็ คว่ำเลยทันทีนะครับพวกเรา เป็นนาทีชีวิตนะครับ ตอนนี้น้ำมีกระแส เรือที่มาช่วยอพยพเนี่ยชนกำแพงนะครับเราไม่รู้ไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ โอเคบอย ช้าๆนะใจเย็นๆค่อยๆเลย คุณโจ้ช่วยแม่เอาแม่ออกก่อน คุณโจ้แม่ก่อนผมจะล็อกเรือไว้ให้นะ ผมจะล็อกเรือไว้ให้นะครับ ใจเย็นๆนะค่อยๆเลยครับผมล็อกเรือไว้ให้แล้วครับ บอยไปล็อกหัวเรือไว้ถ่วงหัวเรือเอาไว้แบบนั้นเลย โอเคเอาแม่ออกก่อนช้าๆทีละคนนะครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยนะพี่นะขอบคุณมากเลยนะ โอเคเต่าคุมเครื่องไว้
แจ้งวอด้วยว่าตรงนี้เข้าแล้ว มาขึ้นเลยมาขึ้นเลยน้องมาขึ้น
โอเคน้องมาขึ้นเลย
เต๋าเดี๋ยวเราไหน
โอเคครับคุณแม่ ปลอดภัยนะ
ระวังเรือตัวที่คว่ำบิด
โอเคมันกำลังจะบิดแล้ว มันกำลังจะบิดแล้ว มันกำลังจะบิดแล้ว มันกำลังจะบิดแล้วผมต้องขึ้นก่อน1 2 3ผมไปลำนี้นะ1 2 3โอเคขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ